ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jokerus Gaming กับนครแห่งดวงดาว แล้วก็อยู่กับ Star Wars นิกายล่มสลาย part ที่ 20 แหละ อือฮึซึ่งใครรู้ก็คือการอัดต่อจากเมื่อกี้นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้เราก็คงต้องเริ่มเข้าสู่อีเวนต์ โอ้บิงมาเลยเจ๊
Cere,
เซีย
I saw what happened
ข้าได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น
between you and Trilla,
ระหว่างท่านกับทิว ล่า
what you both went through.
ว่าพวกท่านเจออะไรกันมาบ้าง
I'm so sorry.
ข้าขอโทษจริงๆ
I was arrogant, I was foolish.
ข้ามันอวดดีข้ามันโง่เขลา
I could never understand what you went through.
ข้าคงไม่อาจเข้าใจได้ ปะ
She has a holocron.
นางได้โฮโลคอนไปแล้ว
I don't know where she's taking it.
ข้าไม่รู้ว่านาง จะไปที่ไหน ใช่ไหม
I'm responsible for the path that Trilla is on.
ข้าเป็นคนรับผิดชอบในเส้นทางของทิวล่าตั้งแต่เริ่ม
And what she does next is the cost
และใน สิ่งที่นางทำต่อไปคือความผิด ข้า
of all of my mistakes.
Our mistakes
ความผิดของเรา
are in the past,
มันเป็นเรื่องในอดีต
and it's all of our responsibility, and it's about what we do next that's important.
และมันคือเรื่องที่เราต้องรับ ผิดชอบและสิ่งที่ เราต้องทำอย่าง
You taught me that, Cere.
นั้นแหละที่สำคัญท่านสอนข้าเองเซีย
You're right.
เจ้าพูดถูก
I know where she's taking it.
ข้ารู้ว่า นางเอามันไปไว้ที่ไหน
There's a fortress
มีป้อมปราการ
where they take Jedi,
ซึ่งพวกมันจับเจได ไป
where the Inquisitors come from.
ซึ่งพวกอินควิซิเตอร์ถูกสร้างมา ที่นั่นสถานที่แห่งการทรมาน
It's a place of torture. It's the place I escaped.
มันคือที่ที่ข้าหนีมา
I just never thought I'd be going back there.
ไม่เคยคิดเลยว่าต้องกลับไปที่นั่นอีก
You won't be going alone.
ท่านไม่ได้ไปคนเดียว
You'll have a friend with you.
ท่านมีเพื่อนไปด้วย
No.
ไม่
I'll have a Jedi with me.
ข้ามีเจไดไปด้วยต่างหาก ฟุบ โอ้ จะยอมใช้จริงๆใช่ไหม
Kneel.
คุกเข่า ดาบแห่งดาร์กไซด์
By the right of the Council,
ด้วยความ ชอบธรรมแห่งสภา
by the will of the Force,
ด้วยความเจตจำนงแห่งพลังแคลแคสติส
Cal Kestis. Rise,
ลุกขึ้น
Jedi Knight.
อัศวินเจได เจ้าพร้อมแล้ว
You are ready.
So are you.
ท่านก็เช่นกัน อ้าวเฮ้ยมันไม่ตัดว่ะ <laughs> เอาเฮ้ยมันไม่ตัดว่ะ
You're making good progress, Cal.
เจ้ามีการพัฒนาที่ดีนะแคล อะไรอ่ะ อ๋อก็คือต้องเปิดนี้ก่อนใช่ปะ นี่ เตือนทาเวลไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับพี่เขา ทำไปเฉยๆ
He's not too bad with that light sword.
เจ้าเจนั่น เร็วนะตอนที่ใช้ดาบเรียกว่า
Light.
lightsaber
Whatever.
ยังไงก็ เถอะ
Thing scares the heck out of me.
ไอ้นั่นมันดูน่ากลัวสำหรับ ข้า
You miss it?
No.
คิดถึงตอนไหม ไม่อะ
You answer quick.
ตอบแบบไม่คิดเลย
Blaster does just what I need it to.
ข้าแค่ใช้ปืน พัน เธอก็พอเ
I can't argue with that, but I mean, this lightsaber thing, that's something else.
รื่องนั้นข้าก็ไม่ เถียงแต่ lightsaber นั่นมันดูเป็น อะไรที่ต่างออกไป
It's not the weapon.
มันอยู่ขึ้นอยู่กับพวกคนที่กวัดแกว่งมัน
It's the person who wields it.
น่ะ หาใช้
Sure. If I held that thing, I might...
ตัวตนของมันบ้างแน่นอนแน่นอนค่ะ
That's okay.
ไม่เป็นไรเจ้า
You got enough to spare.
ยังมีอีกเยอะที่พอเก็บไว้ เมื่อกี้ใครเห็นบ้างว่าชุดฉันเป็นยังไงไปเจอกันที่ดาวนั้นแล้วกัน What Inquisitorium Tourist
This isn't good.
นี่ไม่ดี เลย
With the defenses they got, our usual tricks just aren't gonna cut it.
ด้วยการปกป้องของพวกมันเรา ใช้ มุกซ่อนตัวแบบเดิมไม่ได้
What are you thinking?
ข้าช่วยได้
A ritual.
ทำพิธีกรรมมันช่วยอำพรางข้า
It will hide the ship, I hope.
A ritual.
หวังว่า พิธีกรรมงั้นเห รอเธอถนัดเรื่องพวกนี้น่ะ
She has a knack for this kind of stuff.
Wait, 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 hold on now.
เดี๋ยวอะไรนะ
What is this gonna require?
ถ้าก่อนแล้วมันต้องใช้อะไรบ้าง
A sacrifice.
การบูชายัญใช้แขนขาเจ้านั่นแหละ
One of your arms will do nicely.
อะไรนะ
Don't be so serious.
อย่าไปกังวล นะ
Join me up front.
มาช่วยข้าเถอะนะ <laughs> อ่าฮะ ถึงเวลาไล่เวท
Sisters,
เหล่าพี่น้องข้า
Mother,
มารดา
lend me your strength.
โปรดให้ข้ายืมพลัง
Sisters,
เหล่าพี่น้องข้า
Mother,
มารดา โปรด ให้ข้ายืมพลัง
lend me your strength.
ว้าว เวทอำพราง
Whatever she's doing, it's working.
ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรแต่มันได้ผล
What do you think the odds are?
เธอคิดว่าทำสำเร็จไหม
My money's on you, kid.
ข้าลงเงินพนันไว้ข้างเจ้าไอ้หนู ขยันพนันจังเลยนะคริส
Let's go, buddy.
ไปกันเถอะเพื่อน
Once we're inside, I'll engage their defense level, and then sabotage their sensors so the Mantis can extract us.
พอเรา จะไป ในนั้น ข้าจะไปจัดการระเบียงและ รบกวนระบบเซ็นเซอร์ยานแมนที่ <laughs> ไป
Find Holocron.
Shall we stick together?
เจ้าไปหามหาคนละคน
I feel the pull.
ข้ามีลางสังหรณ์
The lives of every Jedi on that list are at stake.
เรามีสถิติในชื่อนั่นเป็นเดิมพัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นั่น
Whatever happens in there and whatever you see,
หาหรือ ได้เจออะไรไม่ต้องเป็นห่วงข้า
don't worry about me. Just get it and get out.
แค่เอามันและหนีมา ใกล้ถึงแล้ว
It's time.
ได้เวลาแล้ว ดีดตัวทิ้งอย่างนี้เลยเหรอคะ โอ้โหดีดไปพร้อมกับกระถา ฮะ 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 โอเค ฮะ ฮะ ตูมลงน้ำไปแล้วจ้า พร้อมหรือยังครับพี่ขาว ดูท่าแล้วน่าจะเป็น part จบหรือเปล่า เอาจริงนะเป็นหน้ากากสวมหายใจในน้ำเลยไม่ได้หรอ <laughs> โอ้ ไม่ดาวตรงนี้มีไฟเต็มไปหมดเลย ไปทางนู้น แพลงก์ตอน ปลาดาว รู้แหละมันต้องเรียกดาวทะเลแต่ ก็ไม่ต่างกันนี่ มันเป็นแค่ชื่อเฉพาะ ไม่มีอะไรอันนั้นแล้วนะ นั่นไงฐานทัพของพวก Inquisitor แล้วก็มีปลาเต็มไปหมดเลย ฉันแปลกใจว่ามันมีปลายักษ์ได้ยังไง หรือหมึกยักษ์ หรือสัตว์อันตราย ซึ่งก็ดีแล้วล่ะเนาะ เราจะได้ไม่ต้องสู้กับมัน แต่ทางนั้นใช่ปะ ใครไปโลดโกทะเลหลับตาไว้ค่ะ เพิ่งมาบอกตอนที่จะถึงแล้วเนี่ยนะ ห้อง airlock ฟังเสียงน้ำหยดสิ ให้เจ้า Stormtrooper ไอ้นั่นจะทำไง ข้าวิ่งไป เอ๊ะมันมีทางไหนไปได้อีกไหม ไม่ได้แล้วเนาะ ก็คือต้องขึ้นไปบูแล้ว โอเค โอเค ตุ่ม มา ยิงมา
Cal, you there?
แคลเจ้าได้ยินไหม
Good to hear your voice here.
ใช่ได้ยินเสียข้าได้ตำแหน่งของโฮโลคอน
I've located the holocron.
แล้ว
Sending you the location now.
จะส่งตำแหน่งให้เจ้าเดี๋ยวนี้
Got it. We're on the move.
ได้แล้วเรากำลังไป โอเค
Locked door, meet BD1.
หลอกดู อุ๊บ ไปแกโผล่มาจากไหนเนี่ยไอ้นี่ โอ้ย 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 ไปมา เอามาก็มาโอ๊ย มายิงมา ยิงมา โอ๊ย นู่นนู่น ไปเตะนู่น ไปเตะนู่น หุ่นฉันเอ๋อไปแล้วค่ะ ตกใจจริงเมื่อกี้ ขอเก็บแตกหน่อยจ้า วู้ฮู้ เสียบ ถ้าเสียบนี่ดีที่สุดแล้ว จบย่าฮ่า เสียบ โอ๊ย แกทำให้ฉันดูแย่ มานี่มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ ฉันมีหุ่นเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้ มาเร็วมาเร็ว จัดการมันลูก อ้าว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ว่ะ เรียบร้อย มันยังมากันอีกว่ะ มันยังมากันไม่เลิกเลยอ่ะ ไปถึงหน้าห้องนั้นแล้วก็ตัดทิ้งแล้วกันเนาะ ปุ๊บ โอเคโอเคอุ๊ย โอ้ย มันวันล้างบางชัดๆมา อ๋อโอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพึ่งโอเค แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ยูฮูยูฮูโอ้ติดกล่อง ปังปังปัก โอ้ จบโอเคจบแล้ว
The Empire created the Inquisitors. They tortured Cere.
สู้จนดนตรีมันจบไปแล้ว
Let's tear it down.
มาทำร้ายกับบีดีบอล บนจัดลืมไปแล้ว ที่เขากำลังพูด เอ้า เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไอ้หุ่นนี่อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่แกฉันจะดึงเจ้านี่ มาเจ้าหุ่น ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว แท็กไว้ก่อนเลยบีดี อ้าว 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 เลื่อนไงวะอ๋อต้องเลื่อนข้างบนก่อน โอเคโอเค ตก ไม่ใช่ฉันจะดึงเจ้านั่น มาอีกมาอีกมาอีก เตียบก่อนโอ้ย
This needs power.
ต้องการพลังงาน โอเครู้แล้ว
Hey, BD, let's go.
อ๋อ หนึ่งนะ ดึงมาสุด ดึงมาอีก โอเค ดึงมา ไม่ใช่ฉันจะดึงนู่น โอ้ย ไอ้ขุนที่ขวางทางไป เอ้ย
Cere, I've cleared out this area, but the
เคลียร์ได้ไหมว่ามีการเคลียร์พื้นที่แถวนี้
Cal, look for a control room. I've got a plan.
ใครคิดว่าข้าอยู่ข้างแผนนั่น อ้าว
See that, BD?
โอ้เจ้าเห็นได้ไหมบีดี โอ้โอ้โอ้โห
That's something.
ดูเหมือนจะมีบางอย่างแฮะไปดูกันเถอะ โอ้โห ไม่ได้มีบางอย่างมีเลยล่ะ
The shields on the outer sections of the fortress.
ข้าได้ปิดเกาะส่วนป้อมปราการภายนอกแล้วแล้วปล่อยให้น้ำท่วมฐาน นั่นเจ้า ปะแผนดีสุดเลยเราพบข้างในนะโชคดี
Got it. Let's Go, BD.
ไปก็เถอะบีดี
That section looks pretty weak.
เอ๊ะ ก็คือข้าพเจ้าจะต้องโดดเสาไปใช่ไหม โอ๊ย โอ๊ย ไม่ใช่ว่ะ หรือว่า เอาดำก็ไม่มี หืม อะไรอ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย แป๊บนึงนะ ขอไปดูแผนที่ก่อน
Ready for a swim, BD?
พร้อมลงน้ำใช่ไหมบีดี
Hang on.
อดทนไว้ ทุกคนเห็นไหมคะจู่ๆพี่ข้าวโผล่มาตรงนี้ อะไรเนี่ยพี่ทำไมพี่จู่ๆก็โผล่มา อันนี้คือออกไปข้างนอกใช่ไหม หรือมันเป็นทางไป หรือเป็นทางแค่ออกไปข้างนอก หรืออันนี้เป็นทางไป หรืออันนี้เป็นทางสำรวจ ติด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 โอเค อันนี้เป็นแค่ทางเฉยๆโง่ๆทางออกข้างนอกอยู่นู่น ไม่มีกล่องให้เก็บใช่ปะ มีปะ ฮัลโหล หรือจะมาที่นี่ได้ครั้งเดียวนะ เพราะเล่นเสร็จแล้วมันปิดดาวไปเลยอะ อ่าฮะ ฉันต้องไปทางไหน ไปทางไหนคือทางที่ถูก ไม่ใช่ โอเค งงแป๊บ ต้องไปทางนู้นเหรอ ไปต่อใช่ไหม เปล่าหรอกค่ะ สำรวจกล่อง ไม่มีกล่องให้เก็บเหรอ ฮัลโหล มีกล่องไหม จะสู้กันอยู่แล้ว ยังหากล่องอยู่ ศพสวยค่ะ ศพสวย ไอหมูพวกนี้ไม่ช่วยให้การหายใจดีขึ้นเลยเรื่องยังไงนะ <laughs> ติดกำแพงแก้ว อะไรอ่ะพี่ดี
Take a look.
โอเค สแกนของ ติดกำแพงแก้ว <laughs> โอ้โห ท่า โอ้โห ท่าสวยทุกตัวตน เอ๊ะ ตรงนู้นมีอะไรให้เก็บปะ หรือเป็นแค่ประตู เป็นแค่ประตู โอเค ไป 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 ไปต่อ ถึงเวลาฉันจะไปได้แล้วหรือยัง ซ้ายขวา โอเค ซ้าย ซ้ายดีเสมอ ไม่จริงไง เกมผีมันดักตลอดเลย โอเค ตีแม่งตี โอ้โห กระจายอลังการมาก โอเค ขอเลส ขอเลือกอัพ skill แป๊บ ไป ยังไปได้อีกรอบ ไปได้อีกหน่อย อ่าฮะ เรายังได้ไปได้อีกหน่อย
Getting closer.
ใกล้ถึงแล้ว เสียบ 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 มายิงมา มา ปุ๊บ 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 มายิงมา ปะ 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 จบ โอ้ว้าวอะไรอะ
No match for you, right?
โอเค โอเค น่าจะเป็นทางไปต่อ สรุปงั้นทางข้างบนก็ต้องเป็นทางที่อาจจะมีของให้ฟาร์มใช่ไหม <sighs> ยอมรับซะว่าที่นี่มันไม่มีอะไรให้นาย ป่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่าฮ่า โอ๊ะ โอ๊ะ อ่ะ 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 โอ๊ย โอ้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 โห โอ้โห แป๊บนะ พอฉันหมด ฮู้ฮู้ ขอ อ่ะ ฮู้ฮู้ มา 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 อุ๊บ มา ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยไม่โดนเมื่อกี้
This door's not budging.
ประตูไม่ <laughs> ประตูล็อกไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กลัวสุดก็คือไอ้เผาไฟนี่แหละ โอ้เจ็บ อู้หู อ๋อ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  อ๋อ วุบ อ๋ออ๋อโดนจับจนได้อ้า โอ้ย พอแกเลยเผาไฟ หลับขาแล้วโว้ย โอเค โอเค โอ้โอ้ แป๊บนึงนะ ลำขาดกันแล้วเสียบแม่ง โอ้ ตายซะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขอบคุณ สแกนเลยเหรอ บีดีไปเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้มานี่ตามฉันมาฝั่งมา ต่อยมันเลยลูกต่อยมัน ต้องการฟอสไม่ต้องการอะไรหรอก มาปุ๊บ อ๋อ อะไรอีกอะไรอีกอะไรมาอัดกูอีก อ๋อมันช็อตไฟฟ้า อ๋อโดนจับได้อ๋อไม่ แฮกไปสิ อ๋อเจ็บ มาสีแดง ก็ขยันอันนี้จังเลย โอ้ย จบ ฮะตัวใหม่เหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันจะส่งมาเยอะไปไหน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บนึง ไหนใครยิงตอร์ปิโด ไอ้ด้านหลังยิงก่อน ไอ้นี่ไม่ยิงสักทีละ โอ้เจ็บ
Buddy, help!
รำคาญ รำคาญ มา มาบุบ โอ้โห โอ้ยหมดยัง โอ้ย โอ๊ย ขอบคุณ หมดแล้วเนอะ ถึงไหนแล้ว หมดแล้ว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  ได้ skill มาแค่อันเดียว ต่ออีกห้องไหม เอ๊ะแต่ว่ามันน่าจะถึงแล้วปะ ฮะ
It's locked. What do you think? Excellent.
โอเค โอเค เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนอะ <laughs> เนื่องจากตัวเกมมันดื้อตอนนี้ดังนั้น part นี้ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอตัวลากันไปก่อน Adios.